อย่างไรก็ตามนะคะ ธารน้ำใจยังคงหลั่งไหลช่วยเหลือเหยื่อน้ำยมท่วมสุโขทัย เจ็ด อำเภอ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าครัวเรือน ล่าสุดเนี่ยชาววังใหญ่ระทึกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามวลน้ำเนี่ยซัดถนนขาดพังยาว สามร้อย เมตร ไร่นาจมอีกนับหมื่นไร่เลยค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ แม้ว่าตอนนี้หลายพื้นที่จะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ว่าระดับแม่น้ำในน้ำยมเนี่ยจะลดลงบ้างแล้ว หมู่หกค่ะคุณผู้ชม หมู่หกอยู่ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง ชาวบ้านยังคงผวานะคะ เพราะว่ามวลน้ำยมที่ไหลทะลักผ่านคันดิน แตกตรงใต้สะพานสิริปัญญารัตน์ ทำให้น้ำเนี่ยทะลักไปท่วมหลายหมู่บ้าน ล่าสุดมวลน้ำมหาศาลจากจุดแตกดังกล่าวเนี่ยไหลมากัดเซาะถนนทางหลวงเส้นทาง เส้นวังทองวังใหญ่จนเป็นโพรงลึกแล้วก็พังทั้งแถบเป็นระยะทางยาวประมาณ สามร้อย เมตร ถนนบางช่วงเนี่ยถูกกระแสน้ำยมกัดขาดยาวเกือบ สามสิบ เมตรทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องปิดเส้นทางการจราจรพร้อมนำเครื่องจักรลงพื้นที่แล้วก็หาทางแก้ปัญหาให้กับประชาชนจะได้สามารถสัญจรผ่านได้โดยเร็วนะคะ ขณะที่ความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆยังคงไหลมาไม่หยุดทานน้ำใจค่ะจากเมืองชลบุรีนำโดยบริษัท สมาร์ทคอนกรีต บริษัท คอมพรินท์ชลบุรี บริษัท เอเชีย รีไซเคิลแอนด์เซอร์วิส บริษัท Eco Management Industrial บริษัทพวัตโลจิสติก และบริษัท เอส พี เค Crane ก็ร่วมกันบริจาคสิ่งของจำนวนมากช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะคะโดยมีนายองอาจเพ็งเอี่ยมและนายนราธิปภูมิถาวรรองประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัยเป็นตัวแทนรับมอบแล้วจะได้ลงพื้นที่นำไปแจกให้ถึงมือชาวบ้านในตำบลคลองยางตำบลย่านยาวตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก ส่วนสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้ล่าสุดที่มีรายงานเข้ามานะคะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ เจ็ด อำเภอ สี่สิบเก้า ตำบล สองร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดสิบสาม ครัวเรือนส่วนพื้นที่การเกษตรนั้นคาดว่าจะเสียหายเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ
เตือนพื้นที่ลุ่มต่ำ หลังเขื่อนใต้เขื่อนเจ้าพระยาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการปล่อยระบายน้ำเพิ่มเพื่อรอรับฝนรอบใหม่ที่จะตกหนักในห้วงสัปดาห์หน้านะครับล่าสุดมีการรายงานจากเขื่อนเจ้าพระยาว่าจะเพิ่มการระบายน้ำเพื่อรอรับฝนรอบใหม่ที่จะตกหนักในสัปดาห์หน้าก็จะส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำคลองผงเพงคลองบางบานลุ่มแม่น้ำน้อยมีระดับเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมขอให้ประชาชนในพื้นที่ได้เฝ้าระวังเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยามีการรายงานปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับจาก หนึ่งพันส สามร้อยสี่สิบเก้า เป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อเร่งระบายน้ำเหนือและรอรับน้ำฝนรอบใหม่ที่จะตกหนักในห้วงสัปดาห์หน้าตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดว่าในห้วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก กันยายนก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนตกเพิ่มนะครับ สถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ หกนาฬิกาปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ ซี สอง จังหวัดนครสวรรค์ มีปริมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน เก้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอเมืองชัยนาทมีปริมาณ หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ห้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับอยู่ที่ระดับ สิบหกจุดหนึ่งเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ โดยกรมชลประทานได้ผันน้ำเข้าระบบชลประทานสองฝั่งเหนือเขื่อนเจ้าพระยารวม สองร้อยสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า เป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทสูงขึ้นจากเมื่อวาน สิบแปด เซนติเมตร แล้วก็จะส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำคลองผงเพงอ่างทองคลองบางบานพระนครศรีอยุธยาและตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงแม่น้ำน้อยมีระดับเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวัง ขณะที่ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในพื้นที่เนี่ยมาแล้วนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำที่อำเภอเสนาอำเภอบางบานเนี่ยชาวบ้านในสองอำเภอต้องเร่งเก็บของขึ้นสู่ที่สูงหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการระบายน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มีการรายงานว่าส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอเสนาอำเภอบางบานพบระดับน้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางบานและแม่น้ำน้อยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำแล้วโดยตามรายงานพบว่าชาวบ้านในหมู่ที่ห้าตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา เริ่มได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำท้ายเขื่อนต้องเร่งขนของขึ้นที่สูงหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องจนทำให้ถนนเส้นทางหลักเข้าหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้ต้องใช้เรือในการสัญจรนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ก็ได้รับผลกระทบกันแล้วตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ